ที่นี่สมุทรสาคร เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม ชีวิตเราพระเจ้าทรงสร้าง เป็นหนทางให้ไปสู่สวรรค์ ความการุณพระคุณพระธรรม สมควรเราท่านสรรเสริญโมทนา พระบิดาพระบุตราพระวิญญาณอันเลิศล้ำ พรพระองค์ที่ทรงประทาน ให้เป็นประจำ ชุ่มฉ่ำในฤทธิเดชา ในพระนามพระเยซู ทรงเอ็นดูชาวประชา ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่ แม้สิมีมลทิน ภัยดูหมิ่นก็ช่างภัย พระองค์ทรงใช้อภัยพวกเรา ความซึมเศร้าพวกเราหายไป จะมีใครที่ไหนกันเล่า นำพวกเราช่วยประชารอดพ้น ทำความดีไม่มีสักคน ที่จะช่วยตนให้หลุดพ้นจากความตาย ไม่มีวันจะหายจากความตายไปได้เลย พระเยซูเป็นผู้ชดเชย น้ำคำพร่ำเอ่ย ไม่เคยลืมเลยพวกเรา